ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมาน ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลาย ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจ
เต็มด่างเลยครับ
มาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหม สิให้ควายน้องคอกหนึ่ง ว้าว
โอ้ น้ำ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวอีสานล่าเงินวอนครับ กับทีมงาน พากันมาใส่ด่างเอาปลาซิวใหญ่ว่าซั่นครับ ว่าสิพากันมาเอาปลาซิวใหญ่เนาะครับเนาะ อ้ายคนบ้านเดียวกันเพิ่นโทรมาไปบอกว่า โอ้ มาเอาปลาเด้อว่าซั่น ปลาซิวใหญ่หลาย ใส่ด่างเอาประมาณ 10 นาที 20 นาทีนี่เต็มด่างว่าซั่นว่า ก็เลยพากันมาเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ โอเคครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ
ไม่ได้ขึ้นมาเล่นนั่งตดพูดสิบเบ็ดสิบเล่นฮะ
ว่าปลาใส่ตันนะ
เราว่าเท่านี้ลงไปเพียงเดียวเจ้าได้
ก็เลย
เลยได้เจ้า
มาลองเบิ่ง โอ้ ใช้เบิ่งกันหน่อยเอก
ด่างปลาซิวเอา
โอ้ มันเป็นคือสองชั้นตัวนี้ไหม
สองชั้น
โอ้ เพิ่งเคยเห็นได้ในด่างบ้านนี่
ด่างบ้านนี่แหละนี่นะ
เออ นั่นแหละ เพิ่งเคยเห็นยังวะ เอา ลงไปลงดู
แต่ว่าน้ำใหม่ โอ้ มันขึ้นใหม่
เออ มดตก โอ้ มด เมื่อกลางร่มมดเต็มกูอยู่ <laughs> งึดหลาย
ดำอยู่
บ่ได้เดี๋ยวเบิ่งเนาะ โอ้ น้ำบ่เลิกดอกเว้ย
เขาตีปลาของ
เจ้าสิบ่อน ไล่จะปลาหยาออกมาเลยปลา ผมเอาแล้ว จับเอาด้วย
มีบัวน้ำปลาหยา
ว่า เอา
เล่นน้ำกัน สักหลายหลายเส้น
มันเอาปลายังไง เอาปลายัง
ปลาขาวปลานี่แหละ
เออ โอ้ ใส่ไงตัวนี้
ไงด่างบ้านนี่ ด่างละเท่าไหร่ 25,000
ไปมัดเขากับปลาตีเอก
มัดเอาลงไปพ่น
โอ้ย สั่นๆ ส่ำนั้นหนึ่ง ใส่ไง
ใส่แล้วก็ถิ่มไว้
นะ บ่าวเอกกำลังลงไปใส่เนาะครับเนาะ <laughs> เป็นปลาไส้ตัน โอ้ มดเต็มเลย ใส่ โอ้ย คันได้ยาวๆ เนาะ ใส่ได้สองตอน โอ้ย ส่ำนี้ สั้นส่ำนี้นี่ติ <laughs> ส่ำนี้ไง ดางบ้านนี้บ่ยาวเนาะ สั้นๆ นึง มันสิมาอยู่จังได๋ โอ้ มดแม่บอกแม็ก มดบ่
ช่วงนี้บ่ได้ไปหาปลา
มันเข้าบ่ทันได้ครับ มันฝนตกวังหนึ่ง ลองไล่มึงดูเอก ไล่จากป่าไหม วิดน้ำเข้าไปไล่มันออกมาดู
เดี๋ยวมันออกไป ไอ้ขิมเลยเหรอ
แหเจ้าแหถี่ติ
แหส่ำกันนี่ล่ะ หว่านปลาซิว หว่านปลา
เอามันไปหมุนเข้าไปยังพุ่นบัดนี้มัน
ปลาหลายอยู่
ใส่ไปแล้วลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวจังมายามมัน
นั่งเล่นปลาไป
เออ เดี๋ยวลงเบิ่งหนึ่งนี่ติดแล้วครับนั่นนะครับ เบิ่ง ติดแล้วครับ ติดดางแล้วครับพุ่นน่ะ เดี๋ยวจังมา ถ้ามาปลดเทิงๆ เนาะ มีติดแล้วครับ มีติดแล้วพุ่นน่ะ เห็นว่าน้ำกระเพื่อม <laughs> โอ้ คันได้ดางยาวนะไอ้หนุ่มเนาะ เจ้าซื้อที่ไสนี่
นำร้านขายมองเกาหลีเต็ม
มียินบ่ ไปซื้อ เดี๋ยวซื้อดาง ไปซื้อมาต่อกัน ซื้อสอง ต้องซื้อสอง
โอ้ย ยามฮู้ทาง โตฮู้ทางแล้ว มื้อใดวันหยุดเลิกงานฝนตกมาโลด
ฝนตกนี่เฮาสิเต็มมาหญ้าเลยแม่นบ่
หญ้าขึ้นมาเล่นน้ำ เพราะว่าฝนสิตกมื้อนี้คาดการณ์ไว้
เออ มันก็ว่า ข่อยก็ว่าฝนสิตกนั่นแหละ เห็นมันพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกเนาะ อ่ะ บ่าวเอกไล่ออกมาแล้วครับเนาะ ไล่ออกมาพุ่นน่ะ มันติด ลองยกดู ซั่นก็มาถ่า ขึ้นมาถ่าก่อน
ขึ้นมาถ่าโลด ปล่อยโลด
ปล่อยมันนั่นไว้หั่นน่ะ
เบิ่งโซฟาจังไหมลูก
นี่ครับ เบิ่ง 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 เบิ่งนะครับเนาะ
ว่ามันหนีเจ้านั่นน่ะ
เดี๋ยวสิลองยกเบิ่ง ให้บ่าวเอกยกเบิ่งเด้อ นี่
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเล่นก่อน
เบิ่งเลยครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เดี๋ยว
ปลาซิวเอาอะ
โอ้ เต็มเลยครับปลา
ทอด ทอดย่างแซ่บแล้วครับ
เออ ปลานี่แซ่บอยู่ ผมถึงอยากมาไง ปลาไส้ตันนี่แหละ คือปีนั้นที่ผมไปเอามันน็อกน้ำอ่ะ
ปลานี่นะ
เอ้ย มันน็อกน้ำนี่ หนอนขาวเต็มเลย ปีนั้นผู้ผมไปเอา
นี่พอเขาทอดแก้มเราทอด
มา เอามาแล้วมาตากไง เอามาแล้วมาตาก ฝนตก โอ้ย เน่าถิ่มเบิด เสียดายว่าซั่น เอามาเป็นกระสอบเนาะ ปีนั้น อ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจักหน่อยค่อยไปยามเบิ่งมันเนาะ
จักหน่อย
โอเค เบ็ดเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับ ฮะ โอ้ย เต็มดางอะยะอยู่ พดไหวบ่หั่นล่ะ เสียอย่างเดียวคือดางสั่นซื่อๆ ดางมันสั่น เออ ดางสั่น เนี่ย ครับ นะครับ เป็นดางเขาใส่ไว้นะครับเนาะ ทางพุ้น ปลาติดหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้เอาขึ้นมาครับ ยังรอสักพักครับ โอ้ ฝนตกมาน้ำขึ้นมาฮอดพี้ครับ เบิ่งฮอยน้ำขึ้น แต่ว่าลงเร็วครับ บึดเดียวลงแล้ว ครับ บรรยากาศเนาะครับ มื้อนี้มาหาปลาเนาะครับเนาะ ครับ สภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะ ฝายครับ ฝายน้ำล้นครับ เฮ้ย ติดแล้วคุณ เอาแล้ว โอ้ กินอยู่ตัวน่ะ เนี่ยครับ เขาเจ้าได้อยู่เนาะครับเนาะ โอ้ กินอยู่เว้ย เย้ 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 โอ้ ตาย ตาย เออ มีคนไทยก็มาตกปลาหลายคนอยู่ครับเนาะ โอ้ ปลาโดครับ ปลาโด ปลาโดน้อย โอ้ โอ้ นี่ครับ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย โอ้ กินเหยื่อปลอมตัวเนี่ย โอ้ มีปลาค่อน้อยอยู่ เออ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ อ่ะ กลับมาใส่ดางไว้แล้วก็รอยามดางเฮาก็ตกปลาเนาะครับเนาะ นะครับ โอ้ พุ่นน่ะ นายพรานแตก <laughs> เขาได้ปลาโดอยู่ดิ ฮะ เขาได้ปลาโดอยู่ ลองดึกเลยนะครับ เบิ่งมุมนี้ครับ โอ้ ถ้าผมมองจากตรงนี้นะครับ ขาวเต็มดางอยู่ครับนะครับ ติดดางอยู่นะครับเนาะ ปลา แต่เดี๋ยวเฮาทันได้ยามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้มันติดหลายๆ จักหน่อยก่อนครับ แหม เต็มเลยครับ สุดยอดครับ มื้อนี้มาเอาปลาน้อยครับ ปลาซิว ปลาซิวใหญ่ ปลาซิวใหญ่ครับ พอดีอ้ายเพิ่นโทรหาเนาะครับ อ้ายบ้านเดียวกันเพิ่นโทรมาว่า โอ้ มาเอาปลาเด้อ ปลาหลาย ว่าซั่นว่า ปลาซิว เลยพากันมาหาให้เพิ่นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งว่ามันหลายคือเพิ่นว่าบ่ ซั่น โอ้ หลายอีหลีครับ แต่ว่าดางเฮาอยากสั่นอยู่เนาะครับเนาะ ดางสั่นอยู่ อ่ะ เดี๋ยวจั่งถ่ามาเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวกู้ขึ้นมา มาปลดเทิงๆ นำกันแล้วค่อยจั่งใส่ใหม่เนาะครับ 5 นาที 5 นาที เดี๋ยวเบิ่งบ่าวเอกสิลงไปกู้ดางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันอยู่นี่เด้ มาเลยเด้ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเอก บ่ได้ลงไปครับผม บ่ได้เอากางเกงขาสั้นมา อยากลงไปถ่ายเบิ่งอยู่ แม็กลงไปไป อ่ะ เดี๋ยวให้แม็ก บ่าวแม็กลงไปถ่าย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เอก เดี๋ยวถ่า
อ่ะ เลิกเถอะบัดนี้ ปลดก่อนซะ
ปลาบักแป๊บ อยู่ที่บ้านเพิ่นเนี่ย
ปลดเลยบ่ ปลดขึ้นไปนั่นก่อน เดี๋ยวผมยกขึ้นไปดอก โอ้ ขาวอากลากวะ ปลาซิวอ้าวติ โอ้ เฮาอยู่เด้อนี่
ปลาบักแป๊บ
ครับ ยามเทื่อแรก ใส่ประมาณ 15 นาที พากไหมอีก 15 นาทีครับ เอาขึ้นไปก่อน
ปลาบักแป๊บ
ว่ารอบแรกเทสเบิ่งก่อนครับนี่ ลองเอาดางมาอันเดียว ชมผลงานนะครับ บ่าวเอกรอบแรก โอ้ ปลามันเนาะครับเนาะ ก้อนหินวะ
5 นาทีครับ 5 นาที โอ้ ปลาซิวอ้าว ฟ้าวยามโพด โอ้ สุดยอดเลยพุ่นนะครับ เบิ่ง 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 เบิ่งครับ
ไปบัง
โอ้ย บ่แม่นปลาไส้ตันตัวนี้แหม มันเป็น โอ้ ปลาซิวอ้าวตัวนี้ โอ้ ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวใหญ่อีหลี หนามเด้อ มีหนาม นี่ เดี๋ยวปลดก่อนเนาะ รอบแรกเนาะ นี่ ยอดเลย ประมาณ 5 นาทีครับ ตัวนี้ 5 นาที 5 นาที นี่ เต็มดางเลย อันนี้เลยครับ ปลาซิวอ้าวใหญ่ครับ ปลาซิวอ้าวใหญ่
ใหญ่ก็ด่าง
ปลดปลาซะกันเด้อพี่น้องบาดนี้ นี่ครับ ปลา
มันหูดออกง่ายอยู่
นี่ครับนี่ แหม เต็มดางเลยครับ โอ้ no! เออ โอ้ หนาม ต้นนี้มีหนามว่ะ 5 นาทีครับนี่ 5 นาที 5 นาทีรู้เรื่องครับ
สองโมง
แก้ว
มื้อนี้เฮามาเอาปลาซิวใหญ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ <laughs> เอ๊ะ ตัวใหญ่เลยว่ะ ตัวใหญ่โพดปลาซิวก็ได้ ให้เบิ่งครับ โอ้
ลูกพี่มุมแล้วลูกพี่
มุม โอ้ แม่นแล้วปลานี่แหละ ปลา เอิ้นปลาไส้ตันบ่วะ บ่แม่นนะ แม่นบ่
ฝั่งลาว ฝั่ง
เอ้ย หนุ่ม
ใส่เอาเลย
พี่หนุ่ม แม่นปลาไส้ตันบ่ เอิ้นปลานี่
แม่นบ่ ปลาแบบบ้านเฮา
ปลาขาวหั่นบ่ ปลาแปบเตี้ย
สอนสดโจกโจกโจกเป็นแบบยำ
โอ้ยครับ ทีมงาน มีบาเดียวกับมานะ ตาอึมซ่องพุ่นครับ อยากมาเอาปลานี่พะนะว่า
ปลาดาบมันบ่ขึ้น มันบ่ได้ คันฝนตกน้ำเอ่อเอ่อ มันขึ้นมาเล่นน้ำตาม
ตัวปลา เต็มดางเลยครับ หาที่เลยครับนี่ครับ ยอดเลยครับ
ซื้อน้ำแข็งเจ้าก่อน
ซื้อน้ำแข็ง อ่ะ เดี๋ยวปลดปลากันนะครับ เดี๋ยวใส่ไปอีกรอบนึง ถืกเส้นมันอยู่ ซื้อพอดีนะ พอดีปลานี่นะ
ดางปลาซิวบ้านเฮาหั่นมันดี
เนาะ
เอามาใส่
ได้ดางบ้านเฮาเนาะ
มันปลดง่ายพร้อม
มันยาวพร้อมบ้านเฮา เออ นี่สั้นโพดเว้ย โอ้ย คือว่าแล้วปลาหลายเขาบ่เฮ็ดยาวเนาะ
<laughs>
บ้านเฮานี่ยามไปนั่น 100 เมตร 200 เมตรก็บ่พ้อปลาตัวหนึ่งก็มีเด้ อันนี้มันแบบสิติดทุกตาพุ้นเว้ย
เอ้ย ลูกๆ เขาค้ำอยู่ มันบอกไงดิ
เดี๋ยวช่วงปลาเบ็ดขึ้น พากันมาสะพานนี่เลย
ไอ้สี่ตัวนี้
เนี่ย น้ำหมดเลย
ตัวเดียวสี่ก็สี่
ลงงมเอาน้ำโขดหิน
เออ แม่นเนี่ย
หัวออกก่อนตัว หัวพ้นตาก่อนตัว เป็นบ่ก็ว่า
ปลดปลาใส่กันครับ โอ้ย
อีกอันดางมันอยู่ควบๆ อยู่บ่ทาเลย
บัดนี้เอาไว้โดนเติบ บัดนี้เอาไว้โดนเติบ เพราะว่าขึ้นมาเทื่อเดียวมันได้ปลดใส่กันหลายๆ ก็ลุ่มบ่อสิละ โอ้ย มันบ่แม่นแห คันแม่นแหเขย่ามันก็หล่นโพกๆ แล้ว
แหไปบ้านไรมันเจ็บ
ครับ โอ้ย เนี่ย รอบแรก
งามๆ
โอ้ย งามครับ งาม ตัวปลา
ครึ่งโลได้แล้วเนี่ย
โอ้ย สุดยอดเลย
ไอ้อ้วนบอกว่าตัวนี้
เห็นบ่
เห็นบ่ เนี่ยครับ ตัวปลามัน
หมดได้สามตัวแล้วเนี่ย ผมเกลี่ยอยู่นี่นะ
<laughs> เอาออกทางหัว เอาออกทางอันลุ่ม ออกทางหางมันต่อ ไปปลดปลา บ่แม่นปลดออกทางหัวเด้ <laughs> เออ ลุ่มออก โอ้ นี่ เซียนเอกพุ่นน่ะ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมสิไปหาซื้อน้ำแข็ง
โอ้ ดิ้นเนาะ ดิ้นแต่ว่าตอนนี้ตายเด้
เอา นั่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับผม ตอนนี้เฮาก็ได้น้ำแข็งแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาไปอัดปลาเนาะครับเนาะ เป็นถุง นี่ถุงเดียวครับ ก็เลยเอาเป็นแก้วเนาะครับ กับเสบียงนำครับ ไปให้ทีมงานเนาะครับเนาะ นี่ ให้ทีมงานกับน้ำแข็งเนาะครับ ไปอัดปลาเนาะ อ่ะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งอยู่หนองคือเก่าเลยครับ โอเคครับ ตามผมไปเลย
งัวนี่มาคั่นใส่บักกล้วย
ย่านมันเน่า ซื้อน้ำแข็งมาอัดไว้ครับ
ใส่ขนมปังแล้วก็
อัดน้ำแข็งไว้ก่อนนะครับ
เอาเป็นซีดเบ็ดติดกับจอแดนเลย มันเป็นสาอันนั้น ย้อนมันติดใกล้จอแดนเนาะ
เดี๋ยวเวลามาจังซี่เนี่ยก็บ่
บ่ทันมีตัว
เป็นไดเอก
ตัวสำรองตัว
พอได้ปะ
เวลามาจังซี่ก็บ่เอา บ่แม่น น้องก็สิได้ติดต่อหางานนำกันนี่
ต้องหาตัวแทน
โอ้ บ่คือบาทแรกว่ะ
น้องสิหางาน
ต้องน้ำไหล
บาทแรกเนาะ
หางานใส่ดูนี่
เฮาบ่ฟ้าวกู้ก่อนเนาะ ได้
โอ้ มันกระโดนเติบอยู่เด้ บ่ปานใด สู้บาทแรกบ่ได้ว่ะ รอบนี้ก็บ่ปานใดครับ
บ่ใส่ในต่อเลย
บ่ ลางคนไปตก
อ่ะ รอบสุดท้ายเนาะครับเนาะ ปลดปลารอบนี้ ได้บ่หลาย แต่ก็พอได้อยู่ ได้กันปลดปลาอยู่ครับ ปลดออกทั้งหัวตัว โอ้
ลูกเอารถ
เนี่ย มันมาคู่เห็นบ่เนี่ยมาคู่เนี่ย
เออ ปลาแบดอะ ปลาหยัง ปลาแบดน้อย
ปลาแบดเขา
อันนี้ปลา ตัวนี้อีหยังวะนี่
เอาเนี่ย มันมาคู่เนี่ย
บ่แม่นปลาแบดเด้ คนละปลาเด้ เห็นไหม <laughs> เบิ่งจั่งใดปลาเดียวกัน คนละลายเลย โอ้ ปลาแบดน้อยหลายอยู่ ปลาแบดน้อย
ปลามันคือบ่เคยเห็นเลย
รอบนี้บ่ค่อยติดปานใดครับ บ่คือรอบแรก แต่ก็พอได้อยู่ครับ แปลกเนาะ นะครับ หาอยู่หากินในเกาหลีใต้เนาะครับเนาะ วันหยุดวันหยังก็พากันหาอยู่หากิน ผู้ทางพุ้นกับหว่านแหขึ้นมาพุ้น บ่าวเอก นั่น
ฮะ
หินหลายเตะ
มันเห็นบ่
หลายอยู่แล้วปลา
ครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ เฮาก็สิ โอ้ ลายงามเนาะ
ปลาหยัง
ปลาหยังพวกนี้
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออ ผู้ใดฮู้ปลาหยังครับ บอกเลยครับนี่ ปลาหยังครับนี่
จีก็งาม
โอ้ งาม โอ้ นั่นก็เต็มแหครับ เอ๊ะ เดี๋ยว
มันติดหินบ่ ปลาใหญ่บ่ คันงมปลาใหญ่มีเด้
นี่ครับ นะครับ หาอยู่หากินนะครับ กับทีมงานครับ มื้อนี้มาลองเอาปลาซิวอ้าว ว่าซั่นว่าอ้ายเพิ่นว่า โอ้ย มาเอาปลา ว่าซั่น ปลาขึ้นฝนตก เลยพากันมา
ผิดพลาดพยากรณ์
พยากรณ์ผิดพลาดมื้อนี้
มีตัวเทพยากรณ์
คันฝนตกมานี่ ปลามันสิขึ้นหลายอยู่นะครับ แรงงานไทยในเกาหลีใต้เนาะครับเนาะ หาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินครับ นี่โตงามครับ ปลาซิวใหญ่ นั่นนะ นี่ เกือบตัวนั้น เกือบปักนะ ยังว่า
ตกที่เหรอ ตกที่เหรออยู่
เนี่ยเกาะเลยบ่
แม่น เกาะปลาใหญ่เลย
ครับ
เวียงเกาะ
สวิง
โอ้ ดึกเข้าป่าพุ่นเลยพี่หนุ่ม
มันเป็นสวิงเนาะ
คนสิตำขา โอ้ อย่าไปพาดขาจั่งซั้นเด้อเอก มันสิกอขาได้บ่หยังเด้ ครับ ทั้งแหทั้งด่างครับ ใส่กันปลดอยู่ครับ โอ้ยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ บ่าวอีสานล่าเงินวอนครับ พากันมาหาอยู่หากินนะครับมื้อนี้ โอ้ พอได้อยู่ได้กินครับ เดี๋ยวฝนตก คันฝนตกนี่มันสิขึ้นหลายอยู่ อ้ายเพิ่นว่า ฝนตก 2-3 มื้อเนาะครับ บางวันจันทร์อังคารตกแฮง ตกแฮงครับ ว่ามื้อนี้พยากรณ์อากาศว่าสิตกอยู่ แต่ว่าก็เลยบ่ตกซ้ำ เออ นี่ครับ ก็สิได้อำลาพาจากกลับเนาะครับเนาะ ได้พอได้อยู่ได้กินนะครับ
เดี๋ยวมื้อใดฝนตก
โอเค มื้อใดฝนตกก็สิมาอีกเนาะครับเนาะ มาเซอร์เวย์มื้อนี้ มาเซอร์เวย์ นี่ครับ นี่ครับ
ว่าปลาลายสี
สองรอบครับ
ปลาอย่าง
ด่างสองรอบ
ปลาสี
ลายงามว่ะ
ปลาอย่าง
สีเขียวๆ
เห็นเลยคือพูดน่ะ
งามเนาะ
เฮ้ย ลูกครึ่งตัวเนี่ย เกาหลีเนี่ย
เออ อู้ ไอตัวนี้มันยาวเนาะ
ตัวนั้น
นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ มาใส่ด่างมื้อนี้ มาเอาด่างปลาซิว
เขาต้องลงงมเอาใช่นะ
โอเคครับ
คันมันขาวๆ นี่ยากอยู่